ถ้าไม่ด้วยปัญญา สมมุติเรียนจะเรียนถามท่านว่ามีพระบางองค์เนี่ยนั่งสมาธิ นะคะ และด้วยสมาธิเนี่ย เอาเป็นว่าเรียนเองก็ไม่ไม่เคยได้นะคะก็ได้แต่ยินได้ฟังได้อ่านนะคะนั่งสมาธิวิปัสสนาจนกระทั่งท่าน ท่านรู้เห็นธรรมะ นะคะเมื่อเมื่อปัญญามันก็ใช่อะค่ะคือมันปัญญามันเกิดปัญญามันเกิดแล้วก็คือว่า ก็คือได้รู้เห็นธรรม
ค่ะสัมพุทธเจ้าเนี่ยสูงที่สุดคือผู้ที่บำเพ็ญพระบารมีที่จะพร้อมด้วยพระพลญาณอย่างอื่นๆประกอบด้วยนอกจากสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านเป็นผู้ที่เลิศสูงสุดหาบุคคลใดเปรียบไม่ได้ในทุกสถานนั่นคือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระชาติที่ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะคะตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง แต่ไม่ได้หมายความว่าในชาติก่อนๆไม่เคยเป็นพระหุสูตรไม่เคยฟังพระธรรมไม่เคยพบพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆไม่ได้หมายความอย่างนั้น แม้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ ก็ได้พบพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆมายี่สิบสี่พระองค์หลังจากที่ได้ตั้งความปรารถนาแทบพระบาทของพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นในชาติที่ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ในชาตินั้นจะไม่มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกันกับพระองค์เลยเพราะว่าต้องเป็นผู้ที่เลิศที่สุด และเมื่อพ้นสมัยพระธรรมของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าลบเลือนสูญไปแล้ว บุคคลใดที่ได้สะสมปัญญามาก็สามารถที่จะถึงกาละที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมด้วยตนเองเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า คือผู้ที่ตรัสรู้ด้วยตนเองโดยไม่อาศัยการฟังของบุคคลอื่นเนี่ยมีสองอย่างคือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งและพระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้ามีมากหลายพระองค์เพราะว่าแต่ละบุคคลเนี่ยได้ฟังพระธรรมในอดีตและก็ได้สะสมปัญญามาในอดีตถึงกาลสมัยที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมก็รู้แจ้งอริยสัจธรรมหลายหลาย องค์ได้ไม่ได้จำกัด เพราะเหตุว่าไม่ใช่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือพระพุทธเจ้าสองอย่างคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้านอกจากนั้นแล้วเป็นพุทธสาวกแม้แต่ท่านพระสารีบุตรในสมัยพระผู้มีพระภาคพระองค์นี้ ผู้ที่มีปัญญารองจากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าคือท่านพระสารีบุตรก็ยังต้องอาศัยการฟังธรรม เพราะฉะนั้นจะไม่มีเลยที่ใครที่ไม่ใช่พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะรู้แจ้งอริยสัจธรรมด้วยตนเอง
นี่อีก นะคะทีนี้ถ้าหากว่าคุณคุณมีปัญญาคุณไม่จำเป็นจะต้องมีปัญญาเนื่องจากการอ่านอภิธรรม
เอ่อดิฉันเข้าใจ ดิฉันเข้าใจนะคะว่าที่พูดเนี่ยจะเหมือนคำพูดที่หลายคนจะไปกรุงโรมก็ไปกันได้หลายทาง เพราะฉะนั้นการที่จะไปไม่ใช่กรุงโรมเราก็มาเชียงใหม่เราก็ไปกันได้หลายทางเหมือนกันแต่ยังไงก็ตามเรื่องของพระธรรมหรือเรื่องของการที่จะรู้แจ้งสัจธรรมคือสภาพธรรมะที่ไม่เที่ยงเกิดขึ้นและดับไปในขณะนี้ต้องเป็นปัญญาอันนี้เราจะต้องยอมรับกันเป็นข้อๆก่อน เพราะฉะนั้นปัญญานั้นรู้อะไร ไม่ใช่ปัญญาเฉยๆค่ะเราจะต้องพิจารณาไตร่ตรองจนกระทั่งเข้าใจขึ้นว่าปัญญาที่เรามุ่งหมายเนี่ยคือปัญญานั้นรู้อะไรจึงจะชื่อว่ารู้แจ้งอริยสัจธรรม ปัญญาต้องรู้สภาพธรรมะที่กำลังเกิดดับในขณะนี้ อันนี้ถูกต้องไหมคะ ในว่าสภาพธรรมะในขณะนี้กำลังเกิดดับ สำหรับคนที่ปัญญาไม่เกิดเนี่ยกิเลสต้องเกิด เช่นพอเห็นแล้วก็ไม่รู้เห็นแล้วก็ชอบเห็นแล้วก็ยึดถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั่นคือผู้ที่ปัญญาไม่เกิด เพราะฉะนั้นผู้ที่จะดับกิเลสปัญญาต้องเกิดเมื่อเห็นแล้วรู้ ว่าขณะนี้เป็นเพียงสภาพธรรมะ ซึ่งเป็นสภาพรู้เท่านั้น เกิดและดับด้วยแต่ว่าขั้นต้นเนี่ยปัญญาจะประจักษ์การเกิดดับไม่ได้ปัญญาจะต้องสมบูรณ์ขึ้นเป็นขั้นๆที่เป็นวิปัสสนาญาณะเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่นามรูปะปริเฉทญาณะชื่อยาวแต่ว่าคนไทยคุ้นกับบาลีเพราะฉะนั้นก็แปลย้อนจากหลังมหานาคนามรูปะปริเฉทญาณะเป็นความสมบูรณ์ของปัญญาที่ประจักษ์แจ้งการแยกขาดลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม เพราะว่านามธรรมไม่ใช่รูปธรรมรูปธรรมไม่ใช่นามธรรม ในขณะนี้ที่กำลังเห็นถ้าปัญญาไม่เกิดจริงๆนะคะแยกไม่ออก ติดกันแน่นเลยค่ะเห็นแต่สิ่งที่ปรากฏทางตาเหมือนกับได้ยินแต่เสียงก็แยกไม่ออกเพราะว่าสติไม่เกิดไม่ระลึกปัญญาไม่ค่อยแคะไม่ค่อยแซะจนกระทั่งรู้ว่าสภาพรู้ไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏคือเสียง ถ้าปัญญาขั้นต้นอย่างนี้ไม่มีนะคะปัญญาขั้นประจักษ์แจ้งการเกิดดับก็มีไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะกล่าวว่าหนทางเดียวหรือหลายหนทางในเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเอกายนะมรรค นี่เป็นพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคในมหาสติปัฏฐาน และเป็นผู้ที่มีปกติระลึกได้หลังจากที่ฟังแล้วว่าเป็นสภาพรู้เนี่ยเมื่อไรสติเกิดเมื่อนั้นระลึกได้และค่อยๆรู้ขึ้นจนกว่าจะถึงความสมบูรณ์ที่ประจักษ์แจ้งการเกิดดับจริงๆ เพราะฉะนั้นใครจะใช้วิธีไหนยังไงก็ตามแต่ไม่เหมือนทางไปโรมหรือไม่เหมือนทางไปเชียงใหม่ แต่ปัญญาจะต้องรู้ความจริงซึ่งเป็นสัจธรรม และสัจธรรมก็กำลังปรากฏขณะนี้ด้วย
ค่ะดิฉันเห็นด้วยที่อาจารย์พูดว่าทุกอย่างเนี่ยนะคะจะต้องมีปัญญามันถึงจะสำเร็จนะคะไม่ว่าแม้แต่ธรรมะหรือว่าในชีวิตประจำวันถ้าไม่มีปัญญาก็คงจะทำอะไรไม่ได้ทีนี้แต่ดิฉันที่พูดนี่หมายถึงว่าดิฉันไม่เห็นด้วยว่าคนจะต้องมานั่งเรียนอภิธรรมเพื่อให้เกิดปัญญาคนอาจจะเกิดปัญญาโดยธรรมชาติจากสิ่งที่เขาเรียนขณะนั้นแต่เขาไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งอ่านอภิธรรม
เข้าใจว่าอภิธรรมคืออะไรคะในขณะนี้ที่เรากำลังพูดเนี่ยเป็นอภิธรรมทั้งนั้นนะคะ
ค่ะอภิธรรมอย่างที่ฟังจากอาจารย์เนี่ยนะคะอาจารย์ก็พยายามจะอธิบายอย่างว่าเมื่อเห็นตาเป็นยังไงมีรูปมีนามอย่างไรสิ่งเหล่านี้เรนคิดว่าบางทีไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งฟัง
ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่รู้ว่านามคืออะไรรูปคืออะไร
แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้ด้วยว่ารูปนามเพราะอะไรเพราะเราสอนว่าไม่ให้ยึดถือนะคะ
ถ้าอย่างนั้น โอ้ไม่ได้เลยค่ะถ้าปัญญาไม่รู้ว่าเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมตราบใดตราบนั้นเราจะยึดถือเพราะมันยังรวมกันค่ะขณะนี้ยังเป็นแจกันดอกไม้ขณะนี้ยังเป็นแก้วน้ำส้มยังรวมกันอยู่ยังไม่ได้แยกเพราะฉะนั้นจะเป็นอนัตตาไม่ได้เลย จุดนี้คือจุดที่ต่างกันนะคะแล้วก็ขอให้ลองพิจารณาว่าถ้าปัญญาไม่เกิดอวิชชาจะหมดได้ไหมหรือว่าจะละคลายไปได้ไหม ยังคงยึดถือตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าว่าเป็นเรา พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้และทรงแสดงเพราะฉะนั้นทรงพระมหากรุณาให้ผู้ฟังผู้ศึกษาเนี่ยเกิดปัญญาของตนเอง นี่คือพระคุณที่สูงสุดคือทำให้ผู้ที่มีอวิชชาความไม่รู้เกิดวิชาความรู้ขึ้นไม่หลงไม่งมงายไม่ตื่นเต้นในข่าวต่างๆเพราะฉะนั้นแม้แต่คำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ต้องเข้าใจให้ถูกต้องด้วยถ้ามีคนนั่งหลับตาและบอกปฏิบัติธรรมแล้วเราจะบอกว่าเขาปฏิบัติธรรมใครๆก็บอกว่าปฏิบัติธรรมก็เป็นสิ่งที่เหลวไหลค่ะเพราะเหตุว่ายังไม่เข้าใจเลยว่าปฏิบัติธรรมจริงๆนั้นคืออะไร ต่อเมื่อใดเข้าใจแล้วจึงจะรู้ว่าปฏิบัติหรือไม่ใช่ปฏิบัติ และปฏิบัตินั้นเป็นธรรมะหรือไม่เป็นธรรมะขึ้นอยู่กับความเข้าใจ ขณะที่ท่านพระสารีบุตรฟังธรรมจากท่านพระอัสสชิ ปฏิบัติธรรมะหรือเปล่าคะ กำลังฟัง ท่านพระอัสสชิท่านเดินบิณฑบาตและท่านพระสารีบุตรท่านก็รู้สึกว่าพระภิกษุรูปนี้ มีกิริยาที่เป็นสมณะจริงๆเพราะฉะนั้นธรรมะของท่านก็จะต้องเป็นธรรมะที่น่าเลื่อมใส ด้วยเหตุนี้ท่านก็ได้ติดตามท่านพระอัสสชิไปแล้วก็ขอให้ท่านพระอัสสชิแสดงธรรม ในขณะที่ท่านพระสารีบุตรฟังธรรมจากท่านพระอัสสชิท่านพระสารีบุตรปฏิบัติธรรมหรือเปล่าคะ เพราะว่าเมื่อจบคำสั้นๆท่านพระสารีบุตรรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระโสดาบันเพราะฉะนั้นในขณะที่กำลังฟังนั้นนะคะท่านพระสารีบุตรปฏิบัติธรรมะหรือเปล่า ไม่มีคำตอบนะคะ จะได้เข้าใจคำปฏิบัติธรรมะไงคะ ไม่งั้นก็ไม่เข้าใจค่ะ ลองคิดถึงท่านพระสารีบุตรขณะที่กำลังฟังท่านพระอัสสชิเนี่ยท่านปฏิบัติธรรมะหรือเปล่า เพราะพอจบคาถาสั้นๆ ท่านพระสารีบุตรรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระโสดาบัน ขณะนั้นนะคะที่กำลังฟังเนี่ยปฏิบัติธรรมะหรือเปล่า คะ ปฏิบัติค่ะ เพราะฉะนั้นปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่เรานั่งหลับตา ไม่ใช่เราเดินทำอาการที่ผิดปกติ แต่ขณะใดที่ปัญญาเกิดพร้อมสติที่ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะด้วยความเข้าใจจนประจักษ์แจ้งในการเกิดดับ เพราะฉะนั้นในขณะนี้หรือขณะไหน ทุกขณะ สติปัญญาเกิดขณะใด สติปัญญาปฏิบัติกิจของสติปัญญาคือระลึกและก็ค่อยๆเข้าใจค่อยๆเข้าใจสะสมไปจนกว่าจะถึงเวลาที่รู้แจ้งอริยสัจธรรม ซึ่งจะเป็นขณะไหนก็ได้ขณะที่ถูกวัวขวิดก็ได้ขณะไหนก็ได้ทั้งนั้นค่ะเพราะเหตุว่าในขณะนี้สภาพธรรมะก็เป็นของจริง ซึ่งกำลังเกิดดับเป็นอริยสัจธรรมคือบุคคลใดประจักษ์แจ้งความจริงของสภาพธรรมะนี้บุคคลนั้นก็เป็นพระอริยบุคคล เป็นผู้เจริญจริงๆเพราะเหตุว่าเจริญจากอวิชชาสู่วิชชา สามารถที่จะรู้สภาพธรรมะได้ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดเรื่องปฏิบัติธรรมะว่าจะเป็นอย่างอื่นนะคะ
ที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งชีวิตดำรงอยู่แต่ละคนก็เพียงชั่วขณะจิตเดียว เพราะฉะนั้นในขณะที่เห็นไม่ใช่ในขณะที่ได้ยิน ด้วยเหตุนี้จึงจะต้องรู้ความต่างกันก่อนว่า ขณะที่เห็นนี้เป็นอนัตตา เป็นนามธรรม เป็นสภาพรู้ ขณะที่ได้ยินก็เป็นอนัตตา เป็นนามธรรม เป็นสภาพรู้ ต้องมีความรู้ซึ่งเกิดจากการฟัง จนกระทั่งสามารถที่จะเป็นปัจจัยให้สติมีการระลึกได้ในขณะที่กำลังเห็นในขณะนี้ ตามปกติตามความเป็นจริง มิฉะนั้นแล้วก็จะมีแต่สมาธิแล้วก็ไม่รู้ว่าปัญญานั้นรู้อะไร แต่ว่าก่อนอื่นเมื่อปัญญาเป็นสภาพที่รู้ถูกต้องคือเริ่มจากความเข้าใจถูกในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ก็จะต้องรู้ว่าปัญญาไม่ใช่รู้อื่น แต่เป็นปัญญาที่สามารถที่จะรู้ชีวิตประจำวันทุกขณะตั้งแต่ตื่นจนหลับ ไม่ว่าจะเป็นเห็นได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสคิดนึก
สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวง มีความดับไปเป็นธรรมดา เปรียบเหมือนผ้าขาวสะอาดปราศจากมลทิน ควรรับน้ำย้อมได้เป็นอย่างดี กุลบุตรในหมู่บ้านแปดหมื่นคนนั้นได้เห็นธรรมแล้ว บรรลุธรรมแล้ว รู้แจ้งธรรมแล้ว ยังลงสู่ธรรมแล้ว ข้ามความสงสัยแล้ว ปราศจากความแคลงใจถึงความเป็นผู้แกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจะเห็นรูป พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายนี้ ขอถึงพระผู้มีพระภาค พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงจำข้าพระองค์ทั้งหลายว่า เป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอด